อายเขาไหม นักท่องเที่ยวฝรั่ง ทนไม่ไหว ร่วมแรงเดินเก็บขยะชายหาดชื่อดังของไทย ยาวกว่า หนึ่ง กิโลเมตร ความมักง่ายขาดวินัยของนักท่องเที่ยวในไทย รวมถึงคนในพื้นที่ ได้สร้างความเสียหายต่อภาพลักษณ์ของแหล่งท่องเที่ยวไทยเป็นอย่างมากในช่วงที่ผ่านมา ภาพโปรโมทที่นักท่องเที่ยวเห็นและแห่มาเที่ยวไทย คือภาพของทะเลสีครามหาดทรายขาวสะอาด และวิถีชีวิตพื้นบ้านที่มีเสน่ห์ แต่เมื่อนักท่องเที่ยวบินข้ามฟ้าข้ามทะเลมาถึง กลับเจอกับขยะที่ล้นชายหาดมากมายก่ายกอง ยากที่จะเก็บเกี่ยวความประทับใจของท้องทะเล ชายหาดไทยกลับบ้านล่าสุดเมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง Workpoint News รายงานว่า ที่บริเวณชายหาดบ้านแหลมป่อง ตำบลหนองทะเล อำเภอเมือง จังหวัดกระบี่ มีนักท่องเที่ยวต่างชาติ ห้า คน เดินเก็บขยะแนวชายหาดยาวกว่า หนึ่ง กิโลเมตร นำใส่ถุงสีดำที่เตรียมไว้โดยพื้นที่ดังกล่าวนั้นติดถนนไปสู่แหล่งท่องเที่ยวชื่อดังหลายที่ เช่น หาดทับแขก อุทยานเขาหงอนนาค เขตอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธารา หมู่เกาะพีพี เป็นต้น ด้านนายอันดีต เมามาอีท สัญชาติลัตเวีย กล่าวว่าตนมาพักที่โรงแรมใกล้เคียงกว่า สิบ วัน เห็นว่าพื้นที่ที่นี่สวยงาม แต่มีขยะเยอะ ไม่มีใครทำความสะอาด นอกจากทำในพื้นที่ตัวเอง จึงชวนเพื่อนๆมาเก็บขยะ อยากให้ทุกคนใส่ใจกับเรื่องนี้ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews.com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ